เรา โรคภัยก็ย่อมเบียดเบียนท่านเป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2553 พ่อสำราญ พันธุภาพ เริ่มมีการเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน ต่อมามีการไปฝากเนื้อและทำการเยียวยารักษาเรื่อยมา เข้ากองบัญชาการบ่อยครั้ง จวบกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา อาการของท่านทรุดลงมาก 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พ่อสำราญ พันธุภาพ ท่านได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ จากครอบครัวที่อบอุ่น จากชุมชนที่เข้มแข็งไปอย่างไม่เวียนกลับ สิริอายุ 69 ปี การจากไปของท่านจึงนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับผู้เป็นลูกหลานญาติมิตรเป็นยิ่งนัก วันสำคัญทุกปีอยู่พร้อมหน้า ปีนี้ลาจากกันแสนใจหาย โอ้พ่อจ๋าใจของลูกแทบมลาย เมื่อปีกลายยังอยู่ครบได้สบตา